ISUZU D'MAX ค่ะ คันนี้ สี่ ประตูเกียร์ธรรมดา เครื่อง สองพันห้า ปี สองพันสาม นะคะ จดทะเบียนปี สองพันสี่ ได้แม็กสวยๆมานะคะ ช่วงล่างแน่นคัสซีสวยๆค่ะนะคะ ส่วนเกียร์นะคะหนึบมากภายในได้เป็นเบาะหนังด้วยนะคะ การันตีนะคะ ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำค่ะ คันนี้เราปรับสภาพให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้าค่ะลูกค้าท่านใดสนใจอยากได้รถกระบะ สี่ ประตูนะคะ เกียร์ธรรมดาไปใช้งานนะคะ คันนี้ใช้งานได้ยาวๆเลยนะคะกำเงินสดมาค่ะ เบ็ดเสร็จจบอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน บาทค่ะ คันนี้นะคะได้เป็นสีฟ้าแม็ก แต่งมาหล่อๆ สนใจดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ในคลิปเต็มค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกทุกท่านค่ะ จะเจอกันอีกแล้วนะคะ กับน้ำหนึ่งเพชรยนต์ รถกระบะมือสองคัดเกรด ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe คุณจะได้ไม่พลาดรถสวยๆ ที่น้ำหนึ่งนำมาแนะนำให้ทุกๆท่านได้รับชมกันค่ะ และคลิปนี้ค่ะ น้ำหนึ่งพาทุกๆท่านนะคะ มาพบกับรถกระบะ สี่ ประตูกับ ISUZU D'MAX นะคะ เกียร์ธรรมดานะคะ เป็นกระบะ สี่ ประตูมาพร้อมกับล้อแม็กแต่งหล่อๆเลยนะคะ คันนี้นะคะปี สองพันสาม จดทะเบียนปี สองพันสี่ ค่ะ เครื่อง สองพันห้า นะคะ เครื่อง สองจุดห้า ซีซี ค่ะ คันนี้นะคะได้คัสซีสวยๆ ช่วงล่างแน่นหนึบนะคะ เกียร์ยังหนึบอยู่เลย ได้เป็นเบาะหนังนะคะ เดี๋ยวน้ำหนึ่งจะพาทุกๆท่านไปรับชมรอบๆคันเลย ใครที่กำลังมองหารถกระบะ สี่ ประตูเกียร์ธรรมดาไว้ใช้งานคันนี้ใช้งานได้ยาวๆ เราปรับสภาพให้เรียบร้อยแล้วนะคะ คันนี้นะคะ ไม่เป็นหนี้แน่นอนค่ะ เพียงแค่คุณกำเงินสดมาราคา หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน จบเลยนะคะ ราคานี้จบไม่ต้องมีจ่ายอะไรเพิ่มเติมแล้วนะคะ สนใจนะคะ ดูคลิปนี้ให้จบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ คุณจะได้ไม่พลาดรถกระบะสวยๆที่น้ำหนึ่งจะนำมาแนะนำใครที่อยากได้รถกระบะราคาไม่ถึง สองแสน ค่ะ คันนี้ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน จบครบเลยนะคะ มาดูไฟหน้าค่ะนะไฟหน้านี้อันนี้คือเราขัดเราทำความสะอาดแล้วนะคะ รถก็โอ้โหกี่ปีแล้วล่ะ รถก็ ยี่สิบ กว่าปีแล้วเนาะ ยี่สิบเอ็ด ปีแล้วนะคะ คันนี้สีฟ้าค่ะ เดี๋ยวน้ำหนึ่งพาไปรับชมรอบๆคันเลย ในส่วนของป้ายภาษีอันนี้เราต่อให้จนถึงปี หกแปด แล้วนะ แต่ว่ายังไม่ได้เปลี่ยนนะคะ ถึง ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ หกแปด แล้ว อันนี้คือเรามีป้ายภาษีให้แล้ว เดี๋ยวน้ำหนึ่งเอามาเปลี่ยนให้นะคะ ในส่วนของแม็กค่ะ ได้เป็นแม็กแต่งมานะคะ ได้เป็นยางดันลอปปี สองพันยี่สิบสาม นะ ได้เป็นยางดันลอปนะ สัปดาห์ที่ สิบเจ็ด นะคะ สิบเจ็ด สองสาม อ่ะนี่ค่ะ ได้เป็นยางดันลอปมานะ ลูกค้าขานะ สนใจคันนี้เข้ามาทดลองขับได้ที่บริษัทเพชรยนต์ ถนนเสรีไทย หกสิบแปด แยกที่หนึ่งกรุงเทพ ซีรีส์ยาง สองหนึ่งห้าทับเจ็ดสิบ อาร์ สิบห้า นะคะ อ่ะ นี่ มาดูซุ้มล้อใกล้ๆกันดีกว่า นี่ค่ะ ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำแน่นอนนะคะคัสซีเดิมนะคะ เล่มไม่มีชำรุดสูญหาย ไม่มีตัดต่อตัดแต่งเปลี่ยนตัวเครื่องตัวถังใดๆทั้งสิ้นนะเล่มอยู่กับเราค่ะนะเล่มอยู่กับเรา อ่ะ มาดูด้านข้างค่ะ นี่ค่ะ ได้เป็นสีฟ้าสี่ประตูนะคะ ไฟเลี้ยวอยู่ตรงใกล้ๆกับซุ้มล้อนะคะ อยู่ตรงข้างแก้ม คันนี้นะคะ กระจกมองข้างจะเป็นแบบแมนนวลนะคะ ที่เปิดด้านนอกก็เป็นโครเมียมมีเบ้าเสียบกุญแจ อ่ะ มาดู โครงสร้างนะคะ ในส่วนของตัวรถต่างๆ นี่ค่ะ ใช้งานได้ยาวๆเลยนะ คุณลูกค้าขา สนใจนะคะ เข้ามาดูได้นะคะ สนใจเข้ามาดูได้ นี่ อันนี้ก็คือแผงประตู อ่ะ ตรงนี้ก็จะตกแต่งด้วยลายไม้นะคะ อ่ะ เนี่ยค่ะ สนใจรายละเอียดยกหูโทรหา ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า หก สาม หรือ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ แปด หก สี่ ห้า หก ห้า มีแผ่นยางรองให้เรียบร้อยค่ะ รถ ยี่สิบ กว่าปีแล้วค่ะ คุณลูกค้าค่ะ ก็อาจจะมีเก็บมาบ้างนะคะ ถ้าบอกว่าไม่เก็บมาเลยนี่เป็นไปไม่ได้แน่นอนนะคะ รถ ยี่สิบ กว่าปี ก็อาจจะมีทำมาบ้างนะคะ มีเก็บงานมาบ้างลูกค้าขา แต่ว่าการันตีไม่มีพลิกคว่ำไม่มีชนหนักจมน้ำแน่นอนค่ะนะคะ นี่ อ่ะ ให้ดูภายใน เข้ามาทดลองขับได้นะคะ ได้เป็นเบาะหนัง เข้ามาทดลองขับเข้ามาดูได้นะคะ อาจจะมีรอยตำหนิตรงนี้เล็กๆน้อยๆตรงนี้ค่ะนะคะ ไม่มีผลต่อการขับขี่แน่นอน อ่ะ เนี่ยค่ะ คุณลูกค้าขา เข้ามาดูได้นะคะ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน จบเลยนะคะ กับคันนี้สี่ประตูนะคะ รถกระบะสี่ประตูได้เป็นเบาะหนังมาด้วยนะคะ เบาะหนังก็คือ อ่า ทำความสะอาดง่าย รักษาความสะอาดได้ง่ายเลย อ่า นี่ สีฟ้าค่ะนะคะ การันตีนะคะ ไม่มีชนหนักแน่นอน ไม่มีพลิกคว่ำ อ่ะ ดูรอยต่อของตัวรถ แล้วก็ซุ้มล้อนะคะ สีฟ้าค่ะคันนี้ นี่นะคะ ยางอะไหล่นะคะ มีให้ครบนะคะ ก่อนปล่อย ด้านหน้าดิสเบรก ด้านหลังดัมเบรกค่ะนะคะ แม็กแต่งมายางปี สองพันยี่สิบสาม ค่ะ นี่ อันนี้ก็คือล้อหลัง เป็นยางดันล็อปนะคะ มาดู ไฟนะคะ ไฟเบรกดวงที่สามนะคะ แล้วก็ อ่า เนี่ยค่ะ ตัวกันกระแทกนะคะ นี่ก็เขียนว่า อิซูซุ เดี๋ยวก่อนปล่อยค่ะ เราทำความสะอาดปรับสภาพให้อีกทีหนึ่งนะคะ ก่อนปล่อย อ่า อันนี้ก็คือด้านหลัง จะมีร่องรอยตรงนี้นิดนึง ที่เปิดนะคะ เป็น โครเมียมนะคะ ที่เปิดเป็นโครเมียม นี่ค่ะ ด้านท้าย อ่ะ เปิดด้านท้ายกันดีกว่า ให้ดูตัวน็อตต่างๆ ลูกค้าขานะคะ เรามี warranty ให้ต่อให้เป็นรถ ยี่สิบ ปีแล้ว เรามี warranty ให้นะคะ ก็คือนำรถออกไปนะคะ แล้ว มีปัญหาเกี่ยวกับรถนะคะ เราดูแลให้หลังการขาย สามสิบ วันค่ะ รับรถไปแล้วเอาไปวิ่งใช้งานยาวๆเลยนะคะ ถ้ามีปัญหาอะไรเราดูแลให้ค่ะนะคะ คันนี้มี warranty ให้ warranty ของเรานะคะ ไม่ว่าลูกค้าจะซื้อรถนะคะ ปีลึกปีใหม่ เราก็มี warranty ให้เท่ากันเลยนะคะ มาดูช่วงล่างกันดีกว่า อันนี้ก็คือ นี่กันชนด้านท้ายนะคะ กันชนท้าย อ่ะ มาก้มต่ำดูสักนิดนึงค่ะ สนใจนะคะ ยกหูโทรหาได้เลย ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า หก สาม ค่ะ หรือ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ แปด หก สี่ ห้า หก ห้า หรือลูกค้าขาอยากเข้ามาดูเข้ามาทดลองขับสามารถเข้ามาได้เลยที่บริษัทเพชรยนต์ ถนนเสรีไทย หกสิบแปด แยกที่หนึ่ง กรุงเทพนะคะ ก็สามารถเข้ามาดูได้เลยคัสซีสวยๆค่ะ คันนี้นะคะ ช่วงล่างหนึบๆค่ะ ยังแน่นอยู่นะ นี่ อ่ะ แล้วก็ นี่ค่ะ ล้อด้านหลัง ยางดันลอปนี่ค่ะ อ่ะ ให้ดูนะคะ สามล้อ เป็นยางดันลอปเหมือนกันนะ เดี๋ยวมาดูมาดูล้อด้านหน้ากัน อ่ะ เดี๋ยวก่อนที่จะไปดูล้อด้านหน้ามา เปิดดูภายในกันก่อนดีกว่า เนี่ยค่ะ ได้เป็นเบาะหนัง อ่ะใครอยากได้รถราคาไม่ถึง สองแสน นะคะ มีไฟตรงกลางห้องผู้โดยสาร เอาไปใช้งานได้นะคะ ไปใช้งานได้ สี่ประตู สี่ประตูค่ะ มาดูภายในฝั่งนี้กันบ้าง เนี่ยค่ะ ได้เป็นเบาะหนังนะคะ พวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัย power สี่ก้านค่ะนะคะ ด้านข้างแผงประตูก็ตกแต่งด้วยลายไม้ค่ะ ตรงนี้ก็อ่าเป็นผ้า อันนี้ก็จะเป็นพลาสติกนะคะคอนโซลด้านหน้านะคะ เป็นลายไม้ เดี๋ยวน้ำหนึ่งสตาร์ทรถคันนี้ไมล์อยู่ที่ประมาณ สองแสนห้าหมื่น โลนะ สองแสนห้าหมื่น โลหัวเกียร์ก็เป็นลายไม้นะ เครื่อง สองพันห้าร้อย ค่ะนะคะ เครื่อง สองพันห้าร้อย เครื่องเสียงยังเสียงดังใช้ได้อยู่นะคะ เครื่องเสียงเสียงดังใช้ได้อยู่ อ่ะลดเสียงนิดนึง แอร์นะคะ เป็นแบบหมุนอนาล็อกนะ แล้วก็ส่วนกระจกมองข้างนะคะ กระจกมองข้างจะเป็นอ่าอนาล็อกเช่นเดียวกันนะคะ พับมือ เดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องด้านหน้ากันบ้างค่ะ ไปดูห้องเครื่องด้านหน้ากัน สนใจนะคะ ยกหูโทรหาสอบถามได้เลย นี่อ่ะ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน จบเลยนะคะ ราคานี้จบเลย อ่ะให้ดูต่างๆในส่วนของโครงสร้างนะคะ ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำ การันตี คัสซีเดิมๆสวยๆค่ะนะคะ หากนำรถออกไปเจอหลักฐานมีการตัดต่อตัดแต่งเปลี่ยนตัวเครื่องตัวถังอันนี้เราซื้อคืนนะคะ ลูกค้าไม่ต้องกังวลค่ะ เรามีใบนะคะที่ทำสัญญานะคะ เราไม่พูดปากเปล่านะอ่ะอันนี้ก็คือหนึ่งเจ็ดสองสามค่ะสัปดาห์ที่สิบเจ็ดนะคะเนี่ยค่ะยี่สิบสาม ยางดันลอปทั้งสี่ล้อเลยนะอ่ะมาดูห้องเครื่องด้านหน้ากันบ้างค่ะ มาดูห้องเครื่องด้านหน้ากันบ้าง ภาษีพรบนะคะโอนต่างๆก็คือรวมอยู่ในนี้หมดแล้วนะคะหนึ่งแสนเจ็ดหมื่น สี่พัน ราคาเดียวอ่ะมาดู ห้องเครื่องกันบ้างแผนการความร้อนใต้ฝากระโปรงค่ะนะคะข้อมูลรายละเอียดต่างๆก็อยู่ยังอยู่ครบนะคะ เนี่ยค่ะ แผ่นกันความร้อนใต้ฝากระโปรงตัวน็อตต่างๆก่อนปล่อยนะคะเราก็จะเช็คในส่วนของแบตเตอรี่นะคะแล้วก็ดูน้ำมันเครื่องให้ อ่ะห้องเครื่องยังแน่นยังหนึบช่วงล่างแน่นหนึบเกียร์นะคะคัสซีสวยๆในเรื่องของการเก็บงานนะคะมันยี่สิบกว่าปีแล้วก็ต้องมีการเก็บงานบ้างเป็นธรรมดานะคะถ้าบอกว่าไม่ได้มีเก็บงานเลยนี่ก็คือไม่ใช่แล้วนะคะอันนี้ก็คือเรามีการเก็บงานบ้างนะคะให้กับลูกค้าเพราะว่ารถก็ยี่สิบกว่าปีแล้วนะคะคันนี้ก็อาจจะมีผ่านการเก็บงานมาก่อนหน้าที่จะมาเจอเราด้วยซ้ำนะคะแต่ว่าเราดูในส่วนของโครงสร้างหลักนะคะการันตีโครงสร้างเดิมสภาพรถสวยเดิมนะคะไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำคัสซีเดิมคัสซีสวยๆค่ะนะคะห้องเครื่องเดิมเล่มไม่มีชำรุดสูญหายไม่มีตัดต่อตัดแต่งเปลี่ยนตัวเครื่องตัวถังนะคะคันนี้ อ่ะ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสี่พันค่ะนะคะไมล์สองแสนห้าหมื่นโลรถยี่สิบกว่าปีแล้วนะคะก็ถือว่าระยะทางการใช้งานถือว่าเหมาะสมนะคะกับ Isuzu นะคะ D-Max สี่ประตูเกียร์ธรรมดานะคะได้ล้อแม็กแต่งมาหล่อๆเลยไมล์อยู่ที่ สองแสนห้าหมื่น โลนะคะกำเงินสดมาค่ะนะคะราคาจบเลยอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน บาทค่ะนะคะการันตีสภาพนะคะการันตีสภาพโครงสร้างโครงสร้างหลักไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำนะคะสนใจนะคะก็ยกหูโทรหาหรือเข้ามาดูรถได้เลยที่บริษัทเพชรยนต์ถนนเสรีไทยหกสิบแปดแยกที่หนึ่งนะคะหรือว่าซื้อสดพร้อมโอนค่ะเรามีบริการส่งรถสไลด์ให้ด้วยค่ะเอาละค่ะคลิปนี้น้ำหนึ่งขอตัวลาไปก่อนจะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ